ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ พร้อมด้วย FC นะครับ พบกับสิทธิศักดิ์นะครับ 168 นะครับ พยากรณ์แฟนเพจนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาเข้าสู่บทเรียนนะครับ บทวิเคราะห์นะครับ บท การพิสูจน์ในส่วนของตามหลักหัตถศาสตร์นะครับ ซึ่งวิชานะครับ การเรียนรู้เรื่องลายมือนะครับ ก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งนะครับ ของคนโบราณนะครับ มาตั้งแต่ สมัยโบราณนะครับ หลายร้อยปีนะครับ ซึ่งวันนี้ จะพาทุกท่านมาเข้าสู่บทเรียนนะครับ ไปลุยกันนะครับ ในส่วนของ ตำราการดู ลายมือนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาดู สัญลักษณ์ดีๆอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ที่เกิดนะครับใต้นิ้วนางนะครับ หรือนิ้วนางเรียกใต้นิ้วนางว่าเนินอาทิตย์นะครับ ซึ่งลักษณะวันนี้เส้นนะครับที่เกิดขึ้นก็จะเป็นในส่วนของลักษณะเส้น อันนี้ก็คือตรีศูลนะครับ ตรงเนิน อาทิตย์นะครับ เนินอาทิตย์ก็จะเกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ คนที่มีลายมือ ลายเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ ลักษณะตรีศูลนี่ก็มี หลายอย่างนะครับ ก็คือข้อแรกนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยนะครับ ข้อที่2เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจนะครับ ข้อที่3เป็นสัญลักษณ์แห่งเศรษฐีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เกริ่นก่อนนะครับ เกริ่นว่าสัญลักษณ์นี้ หมายถึงอะไรนะครับ นี่ก็คือตรีศูล หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาวุธนะครับของพระศิวะนี่แหละนะครับ นี่นะครับลักษณะนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เส้นทุกเส้นไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยต้องสมบูรณ์นะครับ ถ้าสมบูรณ์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือ มาดูเส้นแรกนะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมา เส้นชีวิตนะครับ ดีหรือไม่ดีจะต้องไม่ขาด ไม่เป็นเกาะนะครับ แล้วก็จะต้องยาวลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าสั้นนะครับ อายุก็จะสั้น แต่ถ้าลงมาถึงลักษณะตรง ข้อมือลักษณะแบบนี้นะครับ แสดงว่าอายุท่านจะยืนยาวนะครับ แล้วก็เส้นทุกเส้นนะครับ เส้นแรกนะครับเนี่ยก็คือเส้นชีวิตที่จะวาดให้ดูนี่ก็คือ ชัดเจนนะครับ ลึกชัดเจนนะครับ แล้วก็จะต้องไม่ขาด นะครับ ไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ก็จะถือว่าดี ถ้าสมมุติว่าเป็นเกาะนะครับ หรือเป็นโซ่เนี่ยก็จะเกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายอาจจะไม่ดีนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าขาดหรือเหลี่ยมกันเนี่ย ท่านก็จะมีโอกาสที่จะประสบอุบัติเหตุได้นะครับ เส้นที่2นะครับก็จะเป็นเส้นสมองนะครับ เส้นสมอง บางคนก็บอกว่ายิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ถ้าเส้นสมองสั้นแสดงว่าปฏิภาณไหวพริบความคิดความอ่าน หรือสติปัญญาเนี่ยก็จะไม่ค่อยเฉลียวฉลาดนะครับ แต่ถ้าลักษณะเส้น สมองยาวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่เรียนเก่งเอาง่ายๆครับ พูดตามภาษาชาวบ้านเลยนะครับ ตรงๆเลยนะครับ เรียนเก่ง ยิ่งมีคนมีเส้นสมองนะครับ แตกออกเป็น3ด้าน3แฉกแบบนี้ก็ยิ่งดีนะครับ ถ้าแตกออก2แฉกแบบนี้ก็จะเป็นบุคคลที่มีความสามารถมากกว่า2อย่างขึ้นไปนะครับ เส้นที่3นะครับก็จะเป็นเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ถ้าใครนะครับ เส้นใจหรือเส้นจิตใจวิ่งเข้าเนินพฤหัสเนี่ย ท่านบอกได้เลยนะครับว่าท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะ เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับเจริญรุ่งเรือง นะครับ ในส่วนของหน้าที่การงาน ต่างๆนะครับ ก็จะถือว่าดีนะครับ อันนี้ ในส่วนของเส้นดีๆนะครับ แต่ถ้าขาดนะครับ หรือเป็นเกาะหรือเป็นโซ่เนี่ยก็จะไม่ดีนะครับ ก็จะ พยากรณ์ได้อีกแบบหนึ่งว่า ก็จะถือว่าไม่ดีนะครับ ลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าเส้นแบบยาวแบบนี้ขึ้นเนี่ย ก็จะถือว่าดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในส่วนของเส้นหลักก่อนนะครับ ทีนี้นะครับมาเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ มาเรียนไปพร้อมกันนะครับ ทุกคนนะครับก็คือ การเรียน รู้นะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นศาสตร์ของการพยากรณ์ในส่วนของลายมือนะครับ เส้นนี้นะครับที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือตรีศูลตรงเนินพฤหัสนะครับ เขาบอกว่านะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย เพราะว่าลักษณะนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์หรืออาวุธนะครับของพระศิวะ คือเทพเจ้าฮินดูนั่นเองนะครับ ข้อที่2ก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจนะครับ อำนาจนะครับและความสมบูรณ์พูนผลนะครับ มีความร่ำรวย มั่นคงนะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับ สัญลักษณ์ที่3นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของเศรษฐีนะครับเอาง่ายๆนะครับ เศรษฐีนะครับ ซึ่งท่านก็จะ มีความโชคดีนะครับ ได้รับมรดกนะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับ เสี่ยงโชคนะครับ ด้านลอตเตอรี่ก็มีโอกาสที่จะถูกนะครับ แล้วก็ ดวงหรือโชคเนี่ยดีนะครับ มีความมั่นคง มีความร่ำรวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของสัญลักษณ์ตรีศูลนะครับ ที่ขึ้น ตรงเนิน อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ก็จะเกี่ยวกับ เกียรติยศชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผนวกกับ ตรีศูลนะครับ มาขึ้นตรงเนินอาทิตย์เนี่ยก็ยิ่งทวีคูณนะครับ ก็ยิ่งจะทำให้เจ้าของลายมือ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ รุ่งเรืองนะครับ ตลอดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบนะครับ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ